ลอนไปไหน เฟิร์นเอาแบบเป็นลอนแบบเหมือน
เป็นน่ะบอกเขาไม่ต้องทำหนังสือ
แกตอนมาถ้าบอกว่าเป็นแกตอนมาเชื่อ
มึงถามว่าเป็น
ไปไหน
เบลด้วยแล้ว
พูดเหมือนกับเป็นตัวอะไรไปเอาผู้ชายมาจากไหน
คนเดียวเลย
แล้วกูไม่ใช่ผู้
อายไลเนอร์หมดครับ
หมดเพราะ
เขียน
เห็นจะเห็นคำว่า acoco พี่เบลสิทธิ์ล้างครูอ่ะ เออลอกฟอนต์มาเลยอ่ะ เออลอกฟอนต์พี่เบลตอนแรกมันสวยแล้วแหละ
ไม่ย้
พอพอพี่เบลย้ำมันก็เลยทุเรศอ่ะ
ำ พี่เบล
ไอเตยอะสวย
ต้องเอาอายไหนวะว่าใครมีอายบ้าง
นี่ดูพี่โปพี่โปพี่โป
เฮ้ยเอามั่ง
ใครเขียนอ่ะสวย
พี่เบล มีคนบอกไม่สวยนะ
สวยออก ป้าเขียนให้
แต่ได้พี่เบลเขียนอันนี้ตัวใหญ่ acoco พี่เบลมันเปลืองอาย
เฮ้ยมึง ไปเริ่ม
ใครมีอายบ้างใครมีอายบ้าง กูไม่ได้เอา